เรากำลังจะไปที่ Jagalchi Market นะคะ แล้วก็คือดิ้นใหญ่เลย
ทำไมตาเธอเป็นประกายขนาดนี้
ขอบคุณดี เล็บหลุดแล้วหนึ่ง
พออย่างนี้แล้ว
เดี๋ยวเราจะไปตลาดปลากันนะคะ ที่จากาลชิ
มีเป้าหมายว่าจะกิน
จะกิน จะกิน
ทะเล
<laughs> ไม่ต้องเล่นเลยแน่เราจะกินจู๋ทะเลกันเป๋าฮื้อ แล้วก็
ปลาหมึกดึกเด๋ยพอประมาณเดี๋ยวขี้แตกนะ ขนาดยังไม่เริ่มไปก็ท้องเสียกันแล้ว <laughs> ไม่หนึ่งสองเลย
แตกหนึ่ง เรากำลังจะไปที่ Jagalchi Market นะคะ โอเค เราก็ไปตั้งแต่ชั้นแรกเลยจะเป็นตลาดเนาะ แล้วก็ชั้นบนมันจะเป็น restaurant อยากจะไปดู location นั่งก่อนปะ
ไป
씨엠 에브리위 메뉴 똑같다.
อ่ะ
씨엠 에브리위 메뉴 똑같아. 여기 앉아서 먹고 가.
อ๋อ Okay, I I will see around.
가면 오세요.
Yeah, yeah, after that. Okay.
ตื่นหมดเลย skill เอาตัวรอดต้องสูงหน่อยนะเดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างดีกว่าก็จะมีร้านสี่สิบเอ็ดสี่สิบสามเจ็ดสามเอ็ดมั้งสามสามที่แบบได้ติดทะเล
อ่ะ ไป
อ๋อหรือว่ามันไม่มีหรอ
ตรงนู้นน่าจะมีนะร้านมันเยอะมากเลย
ไม่ไม่ร้านที่มันร้านที่มันติดทะเลอ่ะ
ประมาณไหน
เราอยากได้ร้านที่แบบมันครบครบเนาะ
ไปดูที่นั่ง
จริงๆไม่ซีเรียสเรื่องวิวมากนะ
อ๋อ
โดนละ
โดนละ เท่าไหร่นะ ห้าพันโอเคโอเค ว้าว โอ้ โอ้ว้าว <laughs>
이거 하나 하고,
What is this?
응.
<laughs>
อ่า
어, 어.
ซักซักอ่าฮาน่าฮาน่า
하나만, 어. 그래서 만 오천. 요거 사시미, 사시미, 요거 사시미. 그리고 요거 야쿠, 바베큐.
เท่าไหร่ไข่มุกโดนไปเท่าไหร่ครับ
หมื่นห้าค่ะ
เขาก็จะออกไปทำเป็นรูปอาหาร
ทำอาหารแล้วก็มีค่าปรุง
อ่าโอเค ว้าวได้วิวดีด้วย
ได้วิวดีเฉย
โชคดีจังเลย
ก่อนอื่นนะคะเราก็ต้องมากินยาก่อน
อ๋อ เตรียมพร้อมมาอย่างดีเพราะว่ากระเพาะเราเซนซิทีฟ
เราจะต้องไม่อ้วกในทริปนี้
เอายาอะไรมากินครับ
ลองเพอริโด น้องดูจอดมากเลยอะ
เหลือแค่นี้เอง
อันนี้จู๋ทะเลเหรอ
ใช่ คือมันเหี่ยว
น้อง
พอพอแบบ
น้องเหี่ยวหมดเลย
พอแบบเอาน้ำออกมันจะเหี่ยว ดินใหญ่แล้ว
คือน้องตื่นแล้วหลังจากโดนหั่น แล้วก็คือดิ้นใหญ่เลย
ขอใหม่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 ขอ
ไม่ได้แล้ว
ขอโทษขอโทษ
มันไม่ได้แล้ว
ขออีกทีนึงได้โปรดขอร้อง
เมื่อกี้นะคะแฟ้มตัวดีไม่ยอมอัดให้เนี่ยต้องมาลำบากน้องอะ
ไข่มุก คือไม่ใช่จะกินกันง่าย
แล้วเราก็จะจิ้มน้องนะ ครั้งที่สองมันหยุ่ยแล้วอ่ะ มันสดมากเลย แล้วมันก็แบบ เหนียวนิดนึงอ่ะ
มีน้ำจิ้มอะไรก็ไม่รู้ ลองก่อน เดี๋ยวจะลองกินปลาหมึกแล้วนะ มันหนีอ่ะ ขอช้อน มันดิ้นมากเลยอ่ะ ให้ดู มันยังดิ้นอยู่เลยนะ หนึ่งสองสาม สดมาก ถ้าเกิดเข้าปากไปอ่ะ มันจะมีความรู้สึกว่าตรงหนวดมันอ่ะ จะแบบดูดดูดในปากเราอ่ะ ถ้าเกิดแบบไม่อยากให้มันดูดก็ต้องแบบเข้าปากปุ๊บก็รีบกิน
รีบเคี้ยว
รีบเคี้ยว ใช่ ต้องรีบเคี้ยว
ไม่งั้นมันจะไปดูดใน
ในท้อง
หลอดอาหารในกระเพาะเธอนะเธอต้องรีบเคี้ยวนะ
อันตราย
มันมีเคสที่แบบหลุดเข้าหลอดลมแล้วเอาไม่ออก ใช่ทางเดินอาหารกับหลอดลมอะมันมีส่วนที่เป็นทางผ่านร่วมกัน เพราะฉะนั้นคือต้องรีบเคี้ยว
กินจู๋ทะเลนะครับ โหมันลื่นมากเลยอ่ะ เขาบอกว่าให้จิ้มกับอันนี้
เอาแบบ honestly
มันไม่แย่ มันไม่แย่ มันมีความเค็มๆ แล้วก็เคี้ยวแบบมันๆอ่ะ เหมือนหนังหมูอ่ะ ได้กลิ่นความเค็มของทะเล แต่เค็ม ถ้าเกิดคนที่ไม่ชอบเค็มอาจจะแบบกินแล้วแบบเออ texture อ่ะ เหมือนหนังหมู เคี้ยวมัน เทผ่านปาก
ว้าว เดี๋ยวเราจิ้มกับวาซาบินิดนึงนิดนึงนะคะ เราว่ามันเค็มเพราะอันนี้หรือเปล่าไอตัวที่จิ้ม
ใช่เค็มเพราะน้ำจิ้ม แต่ว่าใน
มันเค็มมากเลยอะเพราะว่าเราคีบไม่ขึ้น แต่ว่ามันกรึบกรึบแบบกรึบกรึบไม่แย่ไม่คาวเลย อย่างที่แฟนบอกเหมือนหนัง เออ เหมือนหนังหมูหนังอะไรอย่างเงี้ย เราลงน้ำจิ้มเยอะไปไง เป๋าฮื้อจิ้มอะไรดีอ่ะ
เป๋าฮื้อเหรอ โอ้เป๋าฮื้อใหญ่ๆทำไมตาเธอเป็นประกายขนาดนี้ โอ้
ไม่พอกิน หนุบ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 
อร่อยใช่ไหม มันดี texture มันไม่เหมือนพวกโอตาเตะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
หนึบกว่าโอตาเตะไม่ได้มีความหวานแต่ว่า texture มันดี เคี้ยวขาดแต่ว่าหนึบ นุ่มหวานมันเหมือนเป็นเยลลี่หลายๆชั้นอ่ะกัดลงไปแล้วมันก็เด้งปุ๊บอย่างเงี้ยเด้งปุ๊บ
ให้ดูนะ
여기는 테이블 이렇게 세팅해 주는 거 한 사람에 오 천 원씩 하고 이거는 쿠키 one five thousand.
อืม อ๋อ one five thousand โอเคไอเป๋าฮื้อไป เนื้อมันอ่ะมีหลายแบบ texture หลายชั้นอ่ะจะหนึบหนึบกว่าโฮตาเตะอ่ะเออทำให้มันเคี้ยวสู้ฟันมากกว่า ได้กลิ่นน้ำทะเลอีกแล้วอ่ะ คือของที่นี่คือสดมากเลยอ่ะ เป๋าฮื้อครั้งแรก ก็ประทับใจ จู๋ทะเลก็โอเคนะ คือหน้าตามันดูน่ากลัวแต่ว่ากินได้กินได้เหมือนหนังหมู ส่วนปลาหมึก คือเราว่าไม่แย่เว้ยมันกินยาก แต่ว่าคือถ้าเกิดกินอ่ะคือเหมือนกินทาโกะอะแค่มันดูดในปาก
ราคาสองคนก็หมื่นห้า แล้วก็ค่าทำอาหารอีกหมื่นห้าก็เป็นสามหมื่นวอน ขอปิดคลิปเท่านี้นะคะ ใครชอบก็กดไลค์ subscribe กดแชร์ ให้คนที่จะมาลองชิมจู๋ทะเล แล้วก็อาหารอื่นๆที่ Jagalchi market นะคะ